เฮ้ย มองหน้าหาพระเสียงเลยพวกสัวทำไมไม่ไปดู SHOT เด็ดๆเนี่ยเฮ้ยทีม Secret ปะทะมัสโกเลม แล้วก็แหกตาดูเสือ เปิดมาไม่พูดพร่ำทำเพลงสตอมสปิริตกิ้งหมุนไปหมุนมาทำเอาปวดเถียนเวียนเหจากนั้นแอนติเมตคิดว่าตัวเองเป็นรุ่นสี่โฮคาเกะกระโดดเด้าดักเฟเลตบอยแต่ที่ไหนได้เพื่อนเขาอยู่ให้สตอมกั้นใจหมุนเข้าไปอีกรอบนึงรวบได้3ทีตกใจเล็มนั้นตัวรีบกลับมาอย่างโดยเร็วจากนั้นอันติเมตโดนสแนปไฟถีบดากส่งออกมาลงที่หัวไอโอพอดีทำเอาเอออนที่แตกไปเลยแล้วก็สแนปไฟทำการสำลอกก้อนไฟออกมาจนไอโอในตัวระเบิดแตกเป็นลูกโป่งกันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่เป็นไรยังมันก็ซื้อเกิดกลับมาใหม่นั่นเองเลยและจากนั้นทั้งสองฝ่ายทำการยืนดูเชิงกันอย่างเมามันสตอมสปิริตรวบรวมพลังทวารทั้งเจ็ดแล้วพุ่งออกไปดูจังหวะนี้เฟเลตวอยสุดจะโมโหโกธาจึงข้อไปแบบเบิ่มๆหนึ่งทีทางซีเขตก็สุดจะทนเหมือนกันก็เลยทำการประชุมสีทางซีเขตลงคะแนนเสียงแล้วว่าถึงเวลาแล้วนะที่ใส่จะต้องออกมาร้องเพลงหมอลำโอ้ I won't let you go ว่าแล้วกระโดดเข้าไป แล้วก็โอ้ I won't let you go จากนั้นไซรีบกระโดดออกไปแผ่แบ้ๆทำเอาชาวบ้านขาตายเดินไม่ออกยังกับผีหลอกตอนตีสี่ป๊อปปี้เห็นมังกรกำลังกระพือปีกจะออกนอกโลกจึงรีบยิงสอยลงมาเฟเลตวอยจึงพุ่งพรวดออกมาแล้วก็รีบใช้สมองที่สองทำงานอย่างโดยเร็วและครอบบวบเลยเหล่า support ทั้งสองพยายามเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิตวอยและด้วยผลบุญกุศลทั้งหลายที่ส่งมาถึงวอยเล่นเอาพี่วอยฮึกเหิมตบกระทืบพีเพิลทั้งหลายในวงโดมอย่างเมามันสาธุสิทธิ์ซีเข็ดทั้งหลายตกกระจายวิ่งหนีเพ่นเป็นป่าราบเลยฮะนะดูท่าว่าลูบิกจะตกรถจึงโดนตบกกหูไปจังหวะนี้ไม่มีภาพของเทียเขียดแล้วที่จะวินทางมัดโกเลมก็ไม่รอช้าตีบ้านอย่างรวดเร็วสตอมเลยคิดว่าเอาละว่ากูหมุนเข้าไปมาเดี๋ยวมันก็คงเวียนหัวแล้วก็ตายกันไปเองแต่ที่ไหนได้เดี๋ยวก็ในสตันแล้วก็ตกตายไปโอ้โหทางมัดโกเลมพร้อมใจกันกดขยายใหญ่นึกว่าใส่สบงแล้วส่งพลังรีบตีบ้านอย่างรวดเร็วส่วนสตอมก็หมุนมายัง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 ทำอะไรไม่ได้แล้วก็แตกพ่ายไปเรียกว่าทำดีแล้วแหละแต่ก็โลกหูโลกตาคุณภาคเลยทีเดียวเชียว
เอาละครับขอบคุณคุณกระบวยถวยเทพมากๆครับที่เข้ามาบรรยายให้ในเกมนี้ เราไปดูในคู่ที่2ดีกว่าระหว่างทีมมัสโกเรมปะทะกับซิกมาเราผมขอตั้งชื่อตอนนี้ว่าเคอร์มิบดาเพราะว่าเหตุการณ์ต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่ชวนเสียวหูลูดชะมัดในขณะที่มัดโกเลมพยายามเอาโลชานอยู่นั่นเองวอยสปิริตที่ยืนดูต้นทางให้ก็โดนตบกระทืบจนตายห่าไปนกออกพยายามสำลอกไฟเข้าไปฮิวแต่ก็ไม่ทันการเอิร์ธสปิริตกิ้งหลุนๆเข้ามาใบ้ทันที
ในขณะที่ลอยอยู่บนฟ้าลีน่าพร้อมที่จะฆ่าเล่นเอาเสียวหูลูดกันเลยทีเดียวเฟลเลตวอยก็กระโดดเข้าไปควบอย่างสวยงามมากเลยทีเดียวเชียวพอไข่ระเบิดตูมออกมา
เล่นเอาอีนิกมานี่ยืนงงในดงเทนกันเลยทีเดียวเชียวจากนั้นทีมมัดโกลมคิดว่าเศรษฐกิจทางด้านนี้แล้วจึงตะโกนบอกเพื่อนๆว่าปั๊บไปเอาโรซานกัน
และในขณะที่เอาโรซานอย่างเมามันอยู่นั่นเองโดยหารู้ไม่ว่ามีภัยนายันตรายอยู่
สตอมสปิริตใช้จิตที่3ในการคำนึงคึงคิดว่าเอ๊ะ
มันตีโลชันเสร็จยังวะ
จากนั้น Storm Spirit พุ่งพรวดเข้าไปโฉก Aegis แล้วก็ชีตว้าวแล้วก็ตายห่าไป จากนั้นเฟลเลตบอยจึงสำลอกออกมาว่า
ใครจกเอจิตกู <laughs> กูชกเอจิตได้ <laughs> แต่กูก็ตายอยู่ดี <laughs> จกหาที่แตก
เรามาชมใน SHOT ที่ 3 กันเลยครับระหว่างทีม OG ปะทะนิกมาเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่ทีม OG กำลังจะขึ้นบ้านนิกมา แล้วก็ผีเข้าผีออก Ceb กันเลยทีเดียวอยู่ดีๆก็พุ่งพรวดเข้าไปตีบ้านคนเดียว โอ้โห surprise motherfucker กระโดดพุ่งพรวดเข้าไปตายทันที แล้วฝูง people ทั้งหลายก็พากันลุมเย็บ Ceb แบบเย็บเย็บ Ceb Ceb จนตายห่าไปเลย แล้ววีห้าก็พ่นคำออกจากปากว่า
โทสะของเจ้าไม่มีประโยชน์อันใดในที่นี้
โอ้ใช่
ผ่าน
มันโคตรอัปรีที่สุดเลยอ่ะมันโคตรอัปรี